ครับ ครับผมสวัสดีครับ พบกับชิดปากแปรวันนี้จะมาดวลศึกดวลเทเบิลเทนนิสระหว่าง
ปิงปองบ่แม่น
บ่าวนุ
อ๋อคือเป็นเทนนิสเนาะ
บ่าวนุกับชิดปากแปรนะครับผม มา
เล่นว่าเป็นนี่
มันเวลาเสิร์ฟเดี๋ยว
อ้าวน่ะ
เวลาเสิร์ฟถ้ามันอยู่ฝั่งนี้ตัวต้องเสิร์ฟฝั่งพุ่น
สาง
ต้องเสิร์ฟมาฝั่งนี้
ไปสิเสิร์ฟกลางสิเสิร์ฟให้เพิ่นเฮ็ดหยัง
มันต้องเสิร์ฟมาอีกฝั่งหนึ่งครับ มึงพอๆเลยเนาะ
มาเอ้ยแพ้ไปแล้วเจ้านะ โอ้ย3-0แล้ว
3-0แล้วเป็นประตูให้ประตู
ดูเอาไว้นะครับ ดูเอาไว้นะครับ
ดูไว้นะครับ อันนี้คือ ว้าวเจ็บ
ส้มตำแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดสด
ไม่ทำไมติดแต่เนี้ยเนาะ
แพ้แล้ว
มามาเข้ามาเข้ามาซองบนต้องสามวัน
โอ้ยมีการตีโต๊ะว่ะ
แรงเกิน โอ้ยเสิร์ฟยังไงกันดีกินเลย
เติมได้กันกิน มากินแล้วนะ
โอ้ยบ่ได้โต้กันได้เกือเหรอ
มา
โอ้คุณคือมากโหดใช่ปะ
เออลบไหนว่าถึงไม่ได้โต๊ะนะคนนี้
เสิร์ฟอะไรกันนี่
อันนี้วอร์มอยู่นะ ยังไม่เอาจริง
อ๋อยังไม่เอาจริง
เออ
อยากแล้วจริงเราเป็นยังไงตอน
เอาจริงเลยผิดแล้ว
โอ้ยบ่ครับ
ว่าเห็นไหม มันมีด็อกตบใส่ทางเจ้าของอ่ะ
ไปได้เห็นเลย ตบลุยบ่ได้เลยตบลุยบ่ได้แต้ม
วอร์มวอร์มวอร์ม โอ้
แพงโคตร
ตีไป
มันเบาเลย
โอ้
โอ้ยถึงนิ้วก่อน
มันกาวเข้าขาด้วยเนาะ
ลงทางเจ้าของบ่ได้แต้ม
บ่ได้แต้มเนาะ โอ้โห
อย่าตั้งมา
ช่องไหนยังง่างเลยครับ
อย่าตั้งมา โอ้โห เฮ้ย
เสือมะขาม นี่การลบความเนี่ย
เอามาขามเอามาขาม เฮ้ย โอ้ย กินเด็ดว่าได้ยังไงวะ
โอ้ย ไอ้ลงมาเลย
ลุยปะ
ได้จะคลิปแล้วบ่มีเวียกเฮ็ดครับตี ปิงปอง ช่อง
ตั้งให้สวยแฮะ โอ้ ลูกคนฟันมา ฟันมาอยู่กับตี โอ้ย โอ้ โอ้แหง
เริ่มคว่ำละ
สำเก่าแล้วเหรอ โอ้ยลงทางจากห้องกัน
โอ้ย ถอย
ถอยไปหยัง เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย มาลงมาลง
โอ้ แค่หด
โอ้
เห็นหยังนูเห็นหยัง
อันนี้ปั่นมาปั่นให้ได้บ่ โอ้
โอ้ย
เอ้ยสองเรือเลย เอาดิ เอ็กตัวขึ้นมา โอ้ย
โอ้ย
ได้ซื้อครับ โอ้ เอาขึ้นขนาดเลย
เอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้ยเปล่า โอ้พัฒนาขึ้นกูเก่าเท่าว่าไปเนี่ย
อุ้ย เอา
ไอ้ย
ยืดเส้นยืดสายก่อนไง อันนี้คือหลบคือหลบ
โอ้ย โอ้โอ้
ให้ไหน เดี๋ยว เจ้าหน้าที่แล้วโอ้7 นาที มา ว่างกลับไป
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว เฮ้ย โอ้ย
นี่อย่างเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแห้งเดี๋ยวว่ะ
มันบินเข้ามาหาตัว
อย่าลังเลอย่าลังเล โอ้ย โอ้ย
ต้องเสียร่างความแม่เลย
ลงก่อนละ อย่า โอ้ย โอ้ย ปล่อยมันเด่งก่อน
ไม่เขาโตตาท่านที่
ปล่อยมันเด่ง
มันถามมันเด้งมันสิเกิดจังหวะเลย เราก็เลยเปรียบครับ
จะทันกินบ่ดิ
แห้งหมด กี่แห้งหมดลูกบอกครับ เกี่ยววะ
928ตัวนะ มันคือว่าที่ไหนเลย อย่าตั้งให้อย่าตั้งให้ โอ้เด่นเสมอเสมอนี่ไปแข่งระดับโลกเลย
เอาปนันตินุ
ไม่ ความฝันเขาต้องมีเด้
เอาเขาต้องฟันไปไก่ไก่
แมน เรื่องจะคุ้มตาอย่างเดียวเลยนี่นะ
โอ้ย มาค่ะดิ โอเค
เออ
นี่ เตรียมตัวฟาดแม่เมื่อกี้
เอ้ย ป้าเสียปะ ปล่อยพวดเนาะ ลงให้มันลงสนามนี้
เราสู้สถานการณ์ เฮ้ย โอ้ เนี่ยเอาลงหลังลาได้ดู นึกติดเลยดู
เล่นในคุมตายอย่างเดียวเลยดิ
แค่เนี่ย เดี๋ยว
ผ้าแตก
ครับผม ก็สนุกกันแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ
ออกกำลังกาย